สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ HeimerGinger นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะมาเล่นสกิน Prestige Crystal Rose Lux ให้ทุกคนดูจากที่สัญญาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ส่วนคุณหนู Lux จะมาเล่นกับใครบ้าง จะเป็น Crystal Rose ตัวไหน แชมเปี้ยนตัวใด ก็มารับชมกันได้เลยค่ะ
เจอ
อุ้ยเจอแล้ว เจอห้องสักที <laughs> กว่าจะเจอ ครึ่งชั่วโมงได้มั้งเนี่ย
อืม
ไปตอแหลกันค่ะ
มีความเดินแคทวอล์กมาก ความสวย เจอตีตึงปะเนี่ย
น่าเจอเท่าๆกันปะ
อุ้ยเธอดูราชรถดิ
ไม่
ราชรถมาเกยเวอร์
ราชรถ
คือคนอื่นเขาเดินนะ แต่ตัวเองเดินไม่ได้อะ เดินไปคู่กับราชาหน่อยฮะ
อืม ดูของพี่ปาร์คดิมีไอ้สองตัว
แล้วทำไมปิง
โอ้จับชายกระโปรงเลย
อืมคุณดิ
ทำไมปิงทำไมปิงเนี่ย ปิงปิงปิงโอ้ย200 200 200ลงได้ยัง โอเค
มันอัพอะไรมันอะอัพสาม แม่งเอ้ย
โอ้ยไม่ชอบเลยหน่วงอ่ะ แล้วก็คือ skill ไม่โดนเลย skill issue เวอร์ ทำไมมันต้องมาหน่วงตอนฉันเล่นตัว skill shot ด้วยวะเนี่ย
อืม
โอ้ยโอ้ย ปิง ขอร้อง
ครับ
โอ้โหย แม่ย้อย เธอปิงกันปะ
ไม่วอร์
ไม่ปิงวะอาจจะก็
หรือว่าเป็นที่เน็ตหนูวะ สวย เฮ้ยดูความราชรถมาเกยดิ สุดยอด
เซตมันอยู่พุ่มขวามัน
โซอี้หาย โซอี้หาย
อืม ความน่าจะเป็น จะอยู่หรือเปล่า
โอเค เลนล่าง so far so good เนาะ
อืม อ๋อบน
มาแล้ว
โซอี้เดินไป
โหย
บายบาย บายบาย
เบสไปอยู่บนแทน
บายบาย
ฉันชอบ skill หนึ่งมากเลยโคตรตอแหลอะ
มันเล่น อ่ะ
วาร์ปแล้ว
เมื่อกี้ลืมอัพอันติด้วย ต่อให้มันเนี่ย
เออ
สาบานว่า nerf โซอี้แล้ว
ไม่เสียมิเนียนเลย
เดี๋ยวอันติ ไปช่วย
โอ้โห
โอ้ยไม่โดน
ครับ
อุมาก
ล็อกอนา ล็อกอนาคตเหรอ
ช่วยด้วย
ครับแปด
บนคือแบบ
ตัวแต่โฟกัสบนจนลืมโฟกัสเรียนตัวเอง เลนล่างเป็นไง
ยาการชอบแย่งคีย์แบบ
ป่า
ได้อยู่ได้อยู่ เป็นรักที่อนาถมาก โซอีเงินนำ1,200เลนล่างเป็นไงจ๊ะ
ทรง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 
ฉันนี่แหละแพ้ไปแล้ว
ส่งไม่มีที่ส่งส่งก็ เดี๋ยวพี่ไปเอา
โอเคโอเค
เอาชอบเรียนนี่มาแล้ว
มีแฟดอยู่โอเค
อืม
ลองอันตีนะพี่
กำลังไป อุ๊ยน้องกัน
เร็ว
เย
ดู
้
ไม่ต้องกลับ
โป๊กมัน
กลัวกลัวกลัวมันบินมาจังเลยอะ แต่ไม่น่ามา
เทวันติละ
น้องแม็กบังให้หน่อย ขอบคุณค่ะ เกือบไม่ทัน
คิด
ปานิวิทเทนชนะเลย
จริง น้องแม็กดูดิเอฟเฟกต์ตอแรกตอแหล
ดี เนี่ยแหละตัวแม่
ระวังโซอี้นะ คือฉันจะบอกว่าฉันตกใจอีราชรถตลอดเลยอะฉันนึกว่ามีใครโผล่มา เดี๋ยวลงไปช่วยนะน้องแม็กอยู่กับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วยยากันก็ได้
Sorry
ฉีดไปแล้ว
ไปอยู่พี่
เดียว
ไม่ทัน
ป้า
น้องกันไหวไหม
ทีเดียวแต่อันติแล้วเคียวอันติแล้ว แต่น่าจะมาใหม่
ไม่มี
ยังไม่มา แต่เจสโลเจสมันโลมากมันกลับบ้านไปละ
<gasps> ใช่ ไม่มีอันตินะ
วิชแอน
มันยาก
รำคาญโซอี้เกิน โอ้ยอะไรเนี่ย
สู้เขา
บนบนสอง
ฉันควรเลิกแพ้เลนก่อนกำลังไปช่วยนะพี่ยับ ไหวไหม
ไป
เฮ้ย
หนูกำลังไป
ไปแล้ว
โอ้ย หนูมากันให้ได้อยู่แต่ว่าทำอะไรไม่ได้
อุ้ยห้าตัวแล้วเหรอเนี่ยชิบหายแล้ว
ปักหายว่ะ
ยังรวยอยู่ยังรวยอยู่
พี่ไปกลางเลย เดี๋ยวนะเคเวล10แล้วเหรอโอ้ my god
สวยพี่ปาร์คนี่ละ
เคลแฟต
ไม่มีอันติอ่ะ โซอี้น่าจะมาล่างเปล่า
เดี๋ยวกลางให้เอง
โอ้ยตกใจราชรถ
มีชินอะเนาะ
จริง
สกินลูกคุณ อุ้ย บังให้บังให้ โอเคมันจะปัน
สวย First Turret Destroy แล้วอะ พี่ยับเอาให้ได้พี่ยับเอามันเอามัน
เยอะ
เย้ได้คิวหนึ่งแล้ว เย้
มี
นี่แหละ
มีเทมโป
อุ๊ยมีคนลอยมานะคะ
เฮ้ย วาร์ปมา
ทัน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 รับทันรับทัน
เดนจะทำแล้วได้
อุ๊ยเวกเอฟเฟกต์โคตรสวยอ่ะชอบมาก แต่รักโมเดลตอแรกตอแหลถ้าเดินแม่งแบบ อือหือ
<chuckles> เขย่งขาเดินอ่ะ
เออ
โซอี้ซ้ายพุ่มเอลซ้าย
โอเค
งานบนละ พี่น่าจะไหว
โอ้ยบน
โดนไหมวะ <laughs> มานี่แล้วโอเค โอ๊ยโอ๊ย ว้าย
โอ้โห
<laughs> ไม่นะ สวยมาก
นี่แหละ
แล้วคือแบบแฟดผิดทางเวอร์ แต่ใครสาสวยมากเลยอะ skin นี้แบบ เอฟเฟกต์โคตรดี
อืม มันแบบ smooth อะถ้า missile มันอะ
อืม นี่ว่า Star Guardian มันดูหน่วงๆไปหน่อยไม่รู้คิดเองหรือเปล่าตอนเล่น
พี่รำคาญไอ้ที่มันขึ้นมาบางจออะ
ใช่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  ฉีดลัด สวย เซราฟีนไปด้วยอุ๊ยพี่ยับไม่ใช่
อุ้ยเฮ้ย
มัน
พี่ยับ พี่ปาร์ค
เกือบนะ
ไอ้นี่รู้มาก
รับบทเป็น เลยดิ
อย่าลืมว่าเราต้องมีช็อตวาร์ปด้วยกัน เอาหน้าเช็คพุ่มแม่ง
<chuckles>
ว้าย
นี่
นี่ไงผลของการหน้าเช็คพุ่มอ้าว
50 ทุ่ม
ตัวหนึ่งอันติ10วิ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ <laughs>
ทีมล่าง
หนีบเค
ลาก่อน
ทีม
ไม่น่ารับเลย
คือแล้วคือตายเลยอ่ะ
ขีด
รวมกลางรวมกลางรวมกลางมันจะดันกลาง โอ้ฉีดล้านก่อน เมื่อวานน้องแม็ก <laughs>
ว่าจะไปรับให้สักหน่อยโอ้โห ตัวตายตัวแทนสุดๆอืม
โดนหมดเลย
ชีวิตแลกชีวิต
โอ้ยโลกมันดีขึ้นเยอะเลยอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันดีได้มากกว่านี้
ชิวชิวชิวทำไม
สองละ
นำอยู่5,000
อืมแป๊บนึงนะขอกลับ
ต้องตัดเลือดไหมนี่
ทำไมไอโซอี้รวยจังอะ
มันแจกเยอะนะ
<chuckles>
เอาเลยไหม
เอาเลยได้นะ
อืมได้นะ
ได้ปะวะ
เดินไปล่างอ่ะ
อุ๊ยมันมีวอร์ด
เดี๋ยวโดนอีก
เดี๋ยวโดนไหมอย่าเลยอย่าเลย
<chuckles>
มันมาแล้วมันมาดันกัน
เอา
อ๋อ
เราปากวอร์ดซ้ำทำไมสองรอบ เย้ แล้วฉันฉีดอะไรของฉันวะเนี่ย
ติไปก่อน
มันแฟดเหรอ
โอเค
โอ้โหดูโล่
อุ๊ยอุ๊ยดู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  สวยมากดูเธอมาวัดด้วยกันวัดด้วยกันหนึ่งสองสาม
แล้วก็ตาย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอันนึง
หนึ่งสองสาม
โอ้ไม่คนไม่ค่อยไม่อ่านหลังกลุ่มอีกแล้ว
โอเค
<chuckles>
มีคุณแม่หัดลายกลุ่ม
เดี๋ยวไปล่าง
สวยเวอร์ ราชาคือแบบว่าขออะไรนะ ขออนุญาตแบบทำเพื่อประชาชน แล้วใครขี่เนี่ยน้องแม็กขี่
ได้ไง
เธอดูดอกไม้ดิแบบ โคตรโอ้ยดอกฟ้าเวอร์
โคตรดอกแบบดอก จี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 อุ้ยสวยเว้ย
นี่
จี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 
<laughs> เอ็นดูเขา เธอกดอีโมกไง อุตส่าห์ซื้อมา ว้ายน้องกัน แทงป้อมให้อยู่ลูก จะตายเองจะตายเองอะช่วยด้วย
กัน เกกัน
โอเค
เจส
สวยค่ะ เราจะทันไหมเนี่ย โอเค เย้ ชนะแล้ววาร์ปก่อน
เย่
ไม่
โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมหาห้องแล้วก็เล่นด้วยกันนะคะ
แค่เนี้ย
หาห้องนานมาก แต่ skin สวยมากเลย แบบแสบตาโคตร
จริงจริง
ๆเย้ นี่ไงคนแบกตามคาด skin แบบโคตรฟรุ้งฟริ้งอ่ะ
นี่แหละ
ดู damage
เฮ้ย เราก็มี damage อยู่
เอาแล้วทำไมพี่ไม่มี damage อ่ะ
<laughs>
โถพี่ปาร์ค โอเค ไปมาเล่นกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
โดย
ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ Review โมเดลของ Lux ในสกิน Crystal Rose Prestige นะคะ เราอยากพูดเรื่องโมเดลมากๆมานานแล้ว อันนี้แบบส่วนตัวเลยส่วนตัว อ่ะ overall โดยรวมมันสวยนะคะ สวยมากเลยไม่ว่าจะเป็น ผม เครื่องประดับ ชุด ถุงน่อง แล้วก็คทาของ Lux เองก็ตาม แต่เราขัดใจอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ ทำไมชุดมันต้องเป็นสีน้ำเงินเข้มขนาดนี้ด้วย คือก็เข้าใจแหละว่าแบบมันอยากให้ตัดกับผิวของ Lux แล้วก็อาจจะเป็นด้วยเครื่องประดับต่างๆที่มันเป็นสีขาวแล้ว เขาคงไม่อยากให้มันเป็นสีขาวไปทั้งชุดเลยเหมือนอันเก่าเดี๋ยวมันจะดูซ้ำกันเกินไปอะไรงี้หรือเปล่านะ แต่เราว่ามันก็สามารถทำให้คล้ายๆของเซราฟินได้ที่แบบ มันดูเยอะ แต่มันก็ดูไม่ได้ plain ๆไปทั้งตัวค่ะ get ใช่ไหม แบบยังมีสีอื่นแซมๆเข้ามาบ้างสีชมพูอะไรเงี้ยโอเคอันนี้ก็มีสีชมพูแหละแต่ว่าแบบ ทำไม มันต้องเป็นสีน้ำเงินเข้มอะแล้วมันเข้มเกินไปแล้วมันดู ไม่ elegant เลยสำหรับเรา มันดูออกม่วงๆด้วยซ้ำมั้งอันเนี้ย หลักๆก็คือเราแค่ขัดใจสีด้านบนนะคะเราคิดว่าถ้าเป็นแบบสีฟ้าอะไรงี้สีฟ้ามันน่าจะเข้ากว่าเพราะมันเป็นธีม Crystal Rose ด้วยเนาะหรือผู้พัฒนาเห็นว่า มันอาจจะกลืนกับตัวอื่นทำให้ดูไม่เป็น Prestige หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหลังๆเราก็ชอบเครื่องประดับนะคะมันเป็นประดับแฟชั่นที่ นับว่าโอกุตู เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพงเครื่องเพชรตาคงตาข่ายอะไรเงี้ยค่ะเห็นไหมคะพวกลูกมงลูกไม้อะไรเงี้ย เราชอบโบมากเลยเพราะแบบมันดูพลิ้วๆสะบัดๆดี คล้ายๆกับด้านหลังของโซน่านะคะแต่ว่า มันจะมีความลูกเล่นเยอะกว่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกดีไซน์หรืออะไรอย่างงี้ แล้วก็ส่วนของถุงน่องอะค่ะเราไม่เข้าใจว่าทำไมถุงน่องมันถึงต้องเป็นด้านหนึ่ง <laughs> ยาวด้านหนึ่งสั้นแต่อย่างไรก็ตามเขาอาจจะคิดมาแล้วว่า มันจะได้ดูไม่ จำเจ จะได้ไม่แบบเอ้ยถุงน่องต้องเท่ากันสองข้างข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นก็ได้อะไรอย่างงี้ละมั้งคะให้เป็นแบบ แฟชั่นที่มันสวยๆไปเลยเพราะว่าเขาก็ดูตรงใจให้ Lux จะเป็นตัวเด่นของในงานนี้เหมือนกับไคสะเนาะในเรื่องของ Crystal Rose 2024อะนะคะ ในส่วนของคทาค่ะเราว่า เราชอบนะที่เป็นดอกไม้แบบด้านบนด้านล่างเลย แต่เราว่า ดูรวมๆมันก็เหมือนดรัมเมเยอร์เนาะด้วยโทนสีด้วยชุดด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่าตรง คทาค่ะมันสามารถเพิ่มลูกเล่นมากกว่านี้ได้อย่างเช่น ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะต้นดอกกุหลาบอะค่ะมันน่าจะมี พวกกลีบดอกอะไรงี้ไหมโผล่ออกมา มันจะได้แบบดูไม่เรียบเกินไปเรารู้สึกว่าคทามันยังดูเรียบเกินไปในที่จะเป็น Prestige อะค่ะเข้าใจเราใช่ไหม แล้ว อาจจะเป็นแบบด้านบนสีน้ำเงินด้านล่างสีชมพูอะไรก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบ ในกุดอกกุหลาบดอกหนึ่งมันไล่สีน้ำเงินจากตรงต้นกุหลาบแล้วก็ไปยันปลายกลีบเป็นสีชมพูอะไรอย่างงี้มันอาจจะแบบ ดูน่าสนใจมากกว่านี้ค่ะแล้วว่าพอมันเป็นสีน้ำเงินล้วนมันดูแบบเพลนๆมันดูจืดไปเลยอะ ส่วนผมนะคะผมเราชอบนะผมแบบ มีความทำมาให้เหมือนไปเดินรันเวย์ดีไม่ว่าจะเป็นเปียเอยหรือว่าจะเป็นแบบผมที่เกล้าขึ้นเอยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีมงกุฎเนาะมงกุฎ ให้ผ่านอยู่นะให้ผ่านเพราะว่าเท่านี้มันก็เยอะแล้วนะไม่ว่าจะเป็นแบบ ชุดหรือว่าพวกเครื่องประดับบนชุดเองก็ตาม แต่ถ้ามันเป็นมงกุฎแล้วว่าก็ดีกับโบนะคะ ถ้าเยอะกว่านี้มันอาจจะแบบดูไม่ออกว่าโฟกัสของการดีไซน์นี้คืออะไรกันแน่เพราะฉะนั้นการที่เขาให้มงกุฎมันเรียบๆไม่ได้มีเครื่องตกแต่งอะไรมากก็นับว่าดีมากแล้วค่ะให้มันเยอะตรงชุดไปนะ แต่ขอร้องเลย <laughs> ขอเป็นสีฟ้าได้ไหมอะรู้สึกว่าถ้าสีฟ้าแบบ ไล่ขาวอะไรเงี้ยมันจะดูแบบดูมีออร่าอะไรอย่างงี้เลยอะแต่ ถ้าใครมีความเห็นอะไรก็ตามหรือใครเรียนด้านนี้มาก็สามารถพูดคุยถกเถียงกันได้นะคะคือเรา เคยเรียนมานิดหน่อยแต่เราไม่เรียนแบบถึงลึกถึงเครื่องอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ตลอดเลยค่ะว่าชอบไม่ชอบสกินนี้ยังไงเห็นตรงกับเราไหมหรือว่าเห็นต่างกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอเลยนะคะ สำหรับวันนี้ HeimerGinger ก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ HeimerGinger ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ